เป็นชื่ออัลบั้มด้วยนะ เพลงนี้นะคะเป็นเพลงที่น่าฟังนะ แล้วก็ในอัลบั้มนี้ยังมีอีกหลายๆเพลงเลยนะจำได้ว่าสาวองครักษ์ซื้อเทปคาสเซ็ตของพี่แอมตลับนี้รู้สึกว่าจะเป็นเทปมือสองนะ เพราะว่ามือหนึ่งเนี่ยหาไม่ได้นะช่วงนั้นไม่ได้ซื้อนะคะ มีเพลงที่ฟังแล้วนะคะที่ฟังแล้วรู้สึกดีก็ในอัลบั้มนี้มีเพลงรองเท้านะคะ แล้วก็มีเพลง ผิดไหมที่รักเธอก็น่าฟังนะ เสียดายทำไมนะคะกลับไปดูแลเขา จะเป็นยังไงช่างมันนะคะแล้วก็ จึงกลับมาคือทุกเพลงในเมืองใหญ่ในใจเธอทุกเพลงเพราะหมดเลยในอัลบั้มชุดนี้นะคะของพี่แอมสอลักษณ์ลีลบุตร ส่งมอบให้กับ ทุกๆการกดถูกใจให้ด้วยนะ แล้วก็ผู้ที่แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาขอบคุณสำหรับการแชร์ทาง Facebook Live Center Radio วิทยุท้องถิ่นไทยจังหวัดอ่างทองด้วยนะ ทุกๆท่านเลยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังแล้วก็ให้เกียรติอยู่เป็นเพื่อนกันนะคะ บนคลื่นสถานีวิทยุ Center Radio แห่งนี้ค่ะ เดี๋ยวหลังจากจบสปอตนะคะ ต้นกลางชั่วโมง แล้วก็เพลงจงรักเรามารับสายหน้าไมค์กันจ้ะเนี่ยนะคะ จะตื่นเต้นมากเลย คุณมาชาวัฒนพานิชนะคะ เป็นนักแสดงที่สวยมาก เครื่องหน้าของพี่เขานะคะรูปร่าง ไม่มีทิฏฐิอะค่ะ แล้วก็มีโอกาสได้มาแสดงภาพยนตร์สาวองครักษ์จำได้ว่าพี่เขาร้องเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่องจงรักนะ แล้วก็ คือรับบทเป็นนางเอกแล้วก็ร้องเพลงจงรักนี้ไว้ด้วยนะ สมัยนั้นเราก็ยัง ไม่โตเท่าไหร่นะ ก็ชื่นชอบนะ ได้ฟังอีกครั้งหนึ่งก็ พี่เขาร้องเพลงนี้ก่อนที่จะมาเป็นศิลปินของค่ายแกรมมี่เนาะ ขอบคุณด้วยนะ ทุกวันนี้ก็ยังชื่นชมพี่เขาอยู่นะคะ 035940272 มา 15 นาฬิกากับอีก 36 นาที และมีใครฟังเราอยู่บ้าง โทรกันเข้ามาขอเพลงกันเข้ามาได้นะ ตอนนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ยังไม่กลับ
<laughs> ยังไม่กลับใช่ไหม ไม่กลับก็อยู่ต่อค่ะ
ก็มีงานอยู่ ล้างหมด บนขึ้นที่นอนเลย
ล้างมดเหรอ
ครับบ้านที่อยู่มีโคกมีโคอยู่
ทำยังไงอะล้างมดทำยังไง
เอาแฟบ มันไม่ตายหรอก แฟบล้างแล้วก็เช็ดให้ได้
นี่จะพูดถึงเรื่องมดเนี่ยจะเล่าให้ฟังว่าตัวเองเนี่ยบาปมากเลย
ไม่ตายหรอก
จะว่าตัวเองเป็นคนดีก็ไม่ดี เผามดไปเยอะมากตอนเด็กๆมันขึ้นบ้านไงเป็นมดไฟคันไฟอ่ะ
โอ้ไม่เป็นไรหรอก ใช่ แมลงเรา
เนี่ยมี
เราไม่ยังไม่รู้เรื่องศีลยังไง
ไม่คือไม่อยากฆ่าสัตว์แต่ว่ามันร้ายกาจมากเลยนะมดเนี่ย
มันศีล
โอ้โหเลวร้ายมากเลยสมัยเด็กเนี่ยเอาไฟลนน่ะเอาไฟลนมดตายอ่ะ
ปาณาติปาตาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
โอ้โหทุกวันนี้ทำบุญกุศลนี่อุทิศให้มดทั้งหมดเลยบอกอย่ามาเอาเวรเอากรรมกับฉันเลย
มันเป็น ไม่เป็นไรหรอก เพราะตอนเด็ก เรายังไม่รู้เรื่อง
เราก็รู้นี่แหละเพียงเราเกลียดมันไงมันกัดเราเจ็บอย่างเงี้ย <laughs> จะบอกเป็นคนดีก็ไม่เต็มร้อย
แต่รีบครับพี่ แค่ไล่เฉย
มาทำร้ายเราก่อนน่ะ
แล้วก็ล้างสะอาดเลย
เรายังไม่ทันทำอะไรเลยบางทีมากัดเราเฉยเลยอย่างนั้นน่ะ
เจี๊ยบ
จ๋า
มันหิว มันเจี๊ยบหรือเปล่า
ค่ะ
มดน่ะ ตาเขาไม่มีน่ะ
มีสิ
ไม่มี
ทำไมจะไม่มีไอ้มดแดงนะตาเบ้อเร่อเลย
ไม่มี
มีตามดมีค่ะ
เขาดูกำโพนงั้นเอง
มีมดทำไมไม่มีตา
ถ้า มดแดงอ่านมีแต่ มดไฟมดขี้หมา
จริงไหมเดี๋ยวจะไปศึกษาดูว่ามดมีตาหรือเปล่าครั้งหน้าเดี๋ยวเอามาบอกว่ามีตาไหม
ทุกอย่าง ใช่ ไม่มี ไม่มีที่เขาเดินชักแถวก็ปล่อยตีโคน
ไม่มีตาจริงๆหรอ
จริง
จริงเหรอเดี๋ยวต้องไปศึกษาให้ลึกซึ้งก่อนไม่เชื่ออะไรง่ายๆ
ครับ เพื่อนที่ดู สาระ
สารคดีใช่ไหม
สารคดีนานแล้ว
จริงเหรอมดไม่มีตาจริงเหรอ
ใช่แล้วก็ งูเห่าก็หูไม่มี
นั่น มันต้องมีหูซ่อนอยู่สิ
จริง ไม่มี
มี
ไม่มี
แล้วจะได้ยินอะไรได้ยังไงคะ
นี่เขาใช้ลิ้นเขานำทางไปด้วยกระตาเขา
นั่น นั่นนั่นเอาเดี๋ยวจดไว้ก่อน
จริง เนี่ยถ้าใครไม่เชื่อพี่เองงูน่ะทุกงูเลยหูไม่มี ทุกตัวเลย
เอาหูแอบไว้ตรงไหนสักแห่ง
ทุกสายพันธุ์ไม่มี
คือมันมีรูรูอยู่นั่นแหละหูแล้ว
ไม่มี ไม่มี
เอ๊ะงูมีรูหูไหม
ไม่มี
เออเราก็ไม่ได้จับมาดูพินิจดูใกล้ๆสักทีนะ
เนี่ยจริงแล้วก็มดน่ะตามันไม่มี
ไอ้มดแดงอะตาเบ้อเร่อเลยน่ะ
มดแดงพี่ไม่ก็แน่ใจนะแต่
ไอ้มดแดงที่แปลงร่างอะค่ะ <laughs>
อย่างงั้น พี่การันตีได้เลยมดอะตาไม่มีทุกยี่ห้อเลย
เออเดี๋ยวไปศึกษาชอบชอบ
ทุกสายพันธุ์เลย
อืมเอาเป็นความรู้ไว้เบื้องต้น
ที่ก็เดินชักแถวใช้ปล่อยตีโคนแล้วก็เดินชักแถว
แล้วบางตัวที่มันเดินไปคนเดียวล่ะ
แต่ นั่นแหละเขาจะหมุน ที่เขา หมุนเคว้งคว้างเคว้งคว้างอ่ะ
เออ
แต่นั่นก็ดีมากเลยจมูกเขาจมูกมด
เออเดี๋ยววันหลังจะศึกษาดู
ครับ จริง
เอาเป็นความรู้นะว่ามดไม่มีตาแล้วก็งูไม่มีหู
เออ สาระ สาระสารคดีโลกเลย
เดี๋ยวต้องไปศึกษาดู
ครับ
<laughs> จ้า
เอาอย่างนี้ดีกว่า
ขอบคุณมาก
รักเธอทุกเธอเข้าบรรยายเลย
รักใครร้องเนี่ยเพลงเนี้ย
มดแดงไทยแฟนซี
อ๋อ
ครับ
ร้องให้ฟังท่อนหนึ่ง
โอ้เย่เย่เย่ ภาษาอังกฤษไม่แข็งแรงเลย
นี่จะบอกให้นี่กระซิบบอกวันนั้นหนุ่มกอไผ่บอกว่าพอได้ยินเสียงหนุ่มจระเข้ใหญ่นะแบบคนแบบประมาณว่าคน
ครับ ครับ
หนีไปไกลอะไรประมาณเนี้ยตกใจเสียงประมาณเนี้ยอาจจะไม่ได้ทุกคำพูดนะแต่ประมาณแซวอะประมาณแซวแต่สาวองครักษ์ไม่ได้พูด
เออ เออ ต้อง ขอโทษเพื่อนทุกคนด้วย
ไม่เป็นไรเขา
ต้องการแถลงไปหน่อย
ไม่เขารู้ว่าแซวได้อะ
เออไปหน่อยนะเจี๊ยบ
จ๋า
เออออกมากไหม
<laughs>
ทุกคนนะชนะชน
ค่ะ
หลวงพ่อชนะชนพี่บุตรตกปลาพี่นกเจวีวัน น้องแนนด้วยนะ อยู่ในใจของปาบ๊อบเสมอ และเจี๊ยบอยู่ในใจของจระเข้ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ <laughs> ไปแล้วนะเป็นความรู้นะมีอีกไหมคะเนี่ยได้อยู่นะประมาณสัก อีกสองเพลงอะจ้ะ สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
<laughs> มาอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ไปครั้งนั้นเมื่อกี้นี่เห็น คุณเทพเข้ามาอีกครั้งก็เลยตามเข้ามาด้วย
อ๋อจ้าจ้า
ฮะ จะมาบอกวิธีล้างแอร์2 ครั้งต่อปีฮะ
อืม
ถ้าไม่ใช่หมายถึงว่า สอง ล้างแอร์ครั้งหนึ่งต่อ2 ปีฮะ
ทำยังไงคะ
เราทำยังไงเหรือล้างหน้ากากแอร์ทุกอาทิตย์ฮะ
อ๋อ
ล้างหน้ากากแอร์ล้างหน้ากากแอร์ทุกอาทิตย์แล้วมันก็จะเย็นอยู่เรื่อย
อ๋อนี่เป็นความรู้อุ๊ยขอบพระคุณมากเลยค่ะ
ฮะ